นพปฎลมหาเศวตฉัตรเป็นเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศที่แสดงความเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงรับบรมราชาภิเษกแล้ว สื่อความหมายว่าทรงได้รับอำนาจปกครองครอบคลุมดินแดนและพสกนิกร เช่นเดียวกับที่คนไทยมีคำเรียกพระมหากษัตริย์ว่าพระเจ้าอยู่หัว อันสื่อถึงพระราชสถานะว่าเป็นพระประมุข และโดยนัยยะเดียวกันก็ต้องทรงแบกรับพระราชภาระหน้าที่ของพระประมุขที่จะนำพาประเทศและประชาชนไปสู่ความเจริญก้าวหน้าและสงบร่มเย็น ในปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแม้จะทรงอยู่ในพระราชสถานะสูงสุด แต่ก็ชื่นพระราชฤทัยยามได้ใกล้ชิดกับประชาชน ทรงรองรับทุกสุขของพวกเขาไว้ ประดุจทุกสุขของพระองค์เอง โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา สื่อได้ถึงพระราชฤทัยเมตตา และพระปรีชาสามารถในการพัฒนาด้านต่างๆ เฉกเช่นเดียวกับพระตำหนักในภูมิภาคต่างๆ ได้ทำหน้าที่เป็นฐานการทรงงาน พร้อมกับสื่อกระแสความร่มเย็นแห่งพระเมตตา ให้ราษฎรในที่ห่างไกลรู้สึกอบอุ่นใจ การสร้างถนนห้วยมงคล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นโครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการแรกในปี 2495 และค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นตามวันเวลา จนถึงวันนี้กว่า 3,000 โครงการ คือข่ายใยรองรับความทุกข์ยากที่ถักทอด้วยพระปรีชาสามารถและพระราชฤทัยเมตตา ยิ่งกว่านั้น ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ได้ทรงคิดค้นแนวทางการพัฒนาประเทศไว้หลายๆด้านดังเช่น ทฤษฎีใหม่ขั้นที่ 1 2 และ 3 เป็นกลวิธีแก้ปัญหาให้เกษตรกรสามารถเลี้ยงชีวิตได้ในที่ดินจำกัดและขาดแคลนน้ำ จากทฤษฎีใหม่ขั้นที่ 1 มาถึงขั้น 2 รวมกลุ่มกัน และพัฒนาต่อด้วยขั้น 3 ประสานความร่วมมือกับภาคเอกชน อันจะส่งผลไปสู่การสร้างสารให้ความเป็นประเทศเกษตรกรรมของไทยก้าวหน้าและยั่งยืน การบรรเทาปัญหาจราจรของกรุงเทพมหานครทั้งระยะสั้นและด้วยระบบเครือข่ายระยะยาว การศึกษาค้นคว้าด้านพลังงานทดแทน ทรงศึกษาทดลองและจัดตั้งโครงการใช้แก๊สโซฮอล์เป็นตัวอย่างแก่ประชาชนมากว่า 20 ปี จนถึงโครงการวิจัยและทดลองผลิตและใช้ไบโอดีเซลจากน้ำมันปาล์มและพืชน้ำมันชนิดอื่น ๆ ที่จะเป็นข้อมูลการศึกษาด้านพลังงานทดแทน ต่อเนื่องไปในอนาคต ถึงวันนี้เป็นที่ประจักษ์ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนมาอย่างสมบูรณ์ งดงาม ทรงเป็นพระเจ้าอยู่หัวที่อยู่ทั้งในหัวใจและชีวิตของประชาชน